แม่ิ๊บอยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับนักขายประกันชีวิตว่าทำไมคนที่ชวนหนูมาจะต้องถามว่าเออเคยขายอะไรไหมเพราะอะไรคะอันนี้เป็นหัวข้อที่สำคัญมากแถมยังต่อท้ายอีกนะขายกี่ปีข้อแรกถ้าบอกว่าใช่คะ่ะหนูเคยขายคะ่ะผ่านแต่พอมาขายกี่ปีแล้วหนูตอบว่า เดือนเดียวค่ะอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะประสบการณ์นั้นทำให้เราคล่องประสบการณ์นั้นทำให้เรามีความการที่จะเข้ามาในนี้เนี่ยในการขายประกันชีวิตเนี่ยทำให้เราแบบเก่งเร็วอะนะคะถ้าหากว่ามีมีเทคนิคหรือว่าเราเคยขายอะไรมาก่อนแล้วยิ่งเคยขายแบบเอ่อสี่ห้าปีค่ะแล้วหนูออก ทำไมห,หนูหยุดขายคะ่ะโอ้แม่หนูป่วยคะ่ะเอออันนี้ดูมีมีชาติตกูนะมีมีความกระตันยูน่ารักคะ่ะลกูกแต่ถามว่าออมีข้ออื่นอีกไหมก็จะมีอยู่นะคะลกูกเช่นเคยเป็นนักกีฬาไหมเคยเป็นผู้นำไหมเคยเป็นเออนู่นนี่นั่นเขาก็จะถามแต่จริงแล้วในนี้นะไม่จิ๊บอยากจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรมาก่อนก็แล้วก็แล้วแต่เราฝึกได้นะคะลูกเราฝึกได้แต่สิ่งที่ที่แม่จิ๊บเกิดนำว่าเคยขายอะไรมาไหมนั่นอะ่ะก็เป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่ากำไรชีวิตของคุณที่ถ้าหากเข้ามาในนี้แล้วคุณจะเป็นเรื่องง่ายเพราะคุณมีประสบการณ์การขายมาแล้วเพราะนี่ก็คือการขายเพียงแค่เราแบบพริกเกลียวนิดเดียวนะคะ เลียวนิดเดียวคุณก็จะเก่งนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เคยขายมาแล้วจะมาขายประกันชีวิตได้ดีนะคะมันก็หรืออมันก็มีองค์ประกอบอีกมากมายอย่างเช่นว่าคุณซื่อสัตย์ไหมคุณเป็นคนอดทนมากแค่ไหนถ้าเพียงเพียงแค่ขายมาซื้อไปคุณอาจจะมีประสบการณ์แต่ที่นี่เราขายความจริงใจเราขายความซื่อสัตย์เราไม่มี แต่ก็จริง,รงๆล้วก็ทุกอาชีพแหละเนาะลูกเนาะว่าเราจะต้องขายความจริงใจขายความซื่อสัตย์เราถึงจะอยู่ได้ดีเป็นเลิศเราถึงจะอยู่ได้นานเหมือนอย่างแม่จิ๊บกับท่านผอสุไนทที่อยู่มาได้นานถึง38ปีแล้วนะคะเออแล้วแม่จิ๊บอายุขนาดนี้เรายังขายอยู่เหรอ๋อไม่หรอกค่ะเป,เป็นเป็นเหมือนว่าเป็นโคสให้ลูกๆนะคะอ่าคอยดูแลเอาใจใส่นะคะเหมือนท่านผอ,อก็คอยดูแลเอาใจใส่ นะคะเปิดปิดประชุมช่วยลูกๆหลานๆสิ่งใดที่ลูกลๆหลานๆทำนอกกรอบมากจนเกินไปในทางลบก็จะดึงกลับมาก็เท่านั้นเองโอเคลูกขาฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะงานนี้ยังอีกยาวไกลค่ะการศึกษาของเราทางออนไลน์นะคะแล้วก็การไปสอบก็ต้องภาคสนามหน่อยนะคะเพราะเป็นหน่วยงานคอปพอนะคะเขามาสอบให้เรา ลูกค่ะอยากไปคิดว่าเกรงใจถ้าเข้ามาแล้วกลัวทําไม่ได้กลัวหัวหน้าเสียเวลาไม่ต้องกลัวค่ะลูกมันไม่ได้หมายความว่าใครเข้ามาจะต้องทําได้นะคะก็เพียงเราเข้ามาศึกษาก่อนถ้าเราเข้าใจมันดีเราก็ทําได้อยู่แล้วเหมือนอย่างแม่จิ๊บทําได้และกับอีกหลายหมื่นคนทําได้คงไม่ยกเว้นเรานะคะศึกษาให้ช่องแท้ทุกคนทําได้ค่ะ หวังว่าคงฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ในเพจและวมนจิจะส่งให้ท่นานผอสุในโทรกลับให้รายละเอียดต่างๆเพื่อลูกจะได้เข้าใจว่าอ๋อแบบนี้ไม่ใช่ฉันอ๋อแบบนี้ฉันนี่ว่าโอเคค่ะขอให้ทุกคนโชคดี